สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับรายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาครนะครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับวันนี้เราก็มาเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์กันนะประวัติศาสตร์สำคัญนะและเดี๋ยวเราไปใช้กับพระเครื่องได้นะเราจะสามารถเอาไปใช้ ร่วมกันได้ดังนั้นเนี่ย เราจะพูดเรื่องประวัติศาสตร์กันเน้นๆย้ำๆในเรื่องนี้นะและเดี๋ยววันหนึ่งเมื่อความจริงมันปรากฏ และเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องพระเครื่องก็ได้นะ คือวันนี้ก็มีโอกาสได้ดูเรื่องของอารยธรรม แล้วก็โดนพวกเขมรมันเข้ามาเคลมอยู่เรื่อยๆนะ อะไรมันก็อ้างนครวัดนครธมนะนครวัดนครธม อะไรก็ อ้างปราสาทอ้างจารึกอ้าง กำแพงนะมันจะบอกมีสลักไว้กำแพงจริงๆแล้วกำแพงอ่ะอันนั้นมันเป็นอารยธรรมสยามหมดเลยนะวันนี้ เราก็จะมานำพิสูจน์กัน นะว่าอันนครวัดนครธมอ่ะนะจริงๆแล้วไอ้ทอธงมันมีมอม้านะไอ้ตรงจุดมันมีข้างล่างมันอ่านว่านครวัดนครธรรมนครแห่งวัดและนครแห่งธรรมะนะ มันเป็นอารยธรรมสยาม นครวัด ภาษาสยาม นคร ธรรมภาษาสยาม แต่ไอ้มันตัดไอ้ตัวธมลงไปไงมันบอกว่าเป็นนครธมแปลว่าใหญ่นะภาษาเขมรแปลว่าใหญ่อ้าวและนครวัดนครสามคำข้างหน้ามันเป็นภาษาไทยอ่ะ ทำไมเราไม่ฉุกคิดกันนะสวัสดีท่านพรชัย ท่านสุรชัยพิสายุกตะครับสวัสดีครับ ท่านอะไรนะผมอ่านไม่ค่อยออกแล้วท่านสาโรจน์เหรอท่านสาโรจน์นะผมอ่านไม่ออกแล้วสายตาไม่ค่อยดีแล้วท่านเอสวัสดีครับแล้วเดี๋ยว พอดีวันนี้ เราก็จะดูไงว่าเราจะได้ไปเถียงกับมันได้ว่าไอ้ ซากอารยธรรมเหล่านั้นมันเป็นของสยามนั่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือนครวัดนครธรรมนั่นน่ะ มันเป็นเมืองที่กษัตริย์สยาม คือพระเจ้าชัยวรมันที่7น่ะ พำนักอยู่ <coughs> นามเป็นอารยธรรมสยามก่อนที่ไอ้ทาสกบฏเขมรมันจะมายึดไปนะ มันกบฏภายในเมืองพระนครจนพระเจ้าชัยวรมันที่9คือพระเจ้าอู่ทองอ่ะ ต้องลี้ภัยออกมาลี้ภัยกบฏพวกเขมรออกมาแล้วก็มาตั้งกรุงศรีอยุธยานะ เป็นพระเจ้าอู่ทองหรือว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนั่นแหละก็คือ พระเจ้าชัยวรมันที่9นั่นเองนะ ถ้าเราลำดับเรื่องราวแบบนี้แล้วเราก็จะเข้าใจว่าเขมรน่ะมันไม่ได้เป็นอารยธรรมเขมรเขมรมันเป็นกบฏเป็นวรรณะทาสก่อกบฏในเมืองพระนครแล้วยึดเมืองพระนครไป นะ แล้ว4 ปีถัดมาก็เมื่อตั้งกรุงศรีอยุธยาแล้ว สมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทองเนี่ยก็สั่งให้พระ ชัยเชษฐาธิราช สมเด็จพระรามาธิบดีที่2นั่นแหละ บุกเข้าไปตีเมืองตั้งกองให้ละโวตั้งกองทัพรอทัพหลวงที่อาณาจักรเจละอาณาจักรแปลว่าเมืองนะไม่ใช่แปลว่าจังหวัด นะ ก็เราก็มานั่งเรียบเรียงกันจะมีความเข้าใจได้มากขึ้น นะครับท่านสมเด็จ พระสมเด็จแท้มีไหมสวัสดีครับ นะยินดีครับโอเคเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่า มันจะได้กระชับขึ้นและเราก็ถือโอกาสได้เรียนรู้ตามมัคคุเทศก์ท่าน ที่ได้ให้ความรู้ไว้ด้วยนะเราก็จะให้ความรู้กลับไป แต่หลังจากที่จะฟังจากนี้ไม่มีอารยธรรมเขมรนะเขมรไม่มีกษัตริย์และเขมรไม่เคยมีประเทศ มีแต่สยามเท่านั้นนะที่ใหญ่บึ้มพันเมืองพันจังหวัดราชาพันคน ฟิลิปปินส์จรดอินเดียนะและซากหลักฐานที่เรานำพิสูจน์ได้เนี่ยมันก็จะกระจายอยู่ตามเมืองที่เป็น จังหวัดของสยามเดิมนะตั้งแต่ฟิลิปปินส์จดอินเดียเราสามารถนำพิสูจน์ได้หมดเลยไม่ว่าจะบุโรพุทโธ จะเป็น ในเวียดนามในอะไรก็แล้วแต่ นะปากีสถานแอฟริกานิสถาน ศรีลังกาบังคลาเทศไปทางสายไหมขึ้นไปนะทั้งหมดเลยนะนั่นคืออารยธรรมสยามนะ รวมถึงจีนบางส่วนดินแดนดั้งเดิมเราคือพวก12ปันนานะ12จุไทยคุณหมิง ขุนมิ่งนะ หรือคุณหลุนขุนหลวงอันนั้นก็แผ่นดินของสยามเดิม แล้วก็รวมถึงอีกหลายๆที่ที่เราเจอไอ้ หน้ากากทองคำช้างซีตุยอ่ะตรงนั้นนั่นก็คือ บรรพบุรุษของสยามสร้างเอาไว้เหมือนกันนะที่ผมนำพิสูจน์มาเรื่อยๆหรือแม้แต่ เป็นพวกเหรียญ กระสาบเหรียญ ฟูนันนะ เหรียญฟูนันเหรียญโรมันเหรียญอียิปต์โบราณเหรียญทองคำนะไอเหล่านี้แหละ สยามเป็นคนสร้างขึ้นแต่จะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันกับบรรพบุรุษเราอย่างไรเราก็ต้องไป ค้นหาสืบค้นในรายละเอียดย่อยอีกทีหนึ่งแต่ซากอารยธรรมต่างๆที่อยู่ ใน เมืองที่กล่าวถึงอ่ะอันนั้นเป็นอารยธรรมสยามนะ แล้วก็ สยามมีอายุมากกว่า 6,000 ปีนะแก่กว่าอียิปต์แก่กว่าจีน มีตัวอักษรไทยใช้เมื่อ 6,000 ปีที่แล้วแล้วตัวอักษรนั้นน่ะมันก็สืบทอดต่อเนื่อง มาให้เราใช้ได้ในปัจจุบันนะอย่างน้อยตัวอักษรไทยมี 6,000 ปีแล้วนะนำพิสูจน์ได้เยอะแยะนะ ทีนี้เราบอกว่า เวลาอย่างที่เราสร้างวัดภูม่านฟ้าอย่างเงี้ยไอ้เขมรมันก็ส่ง คนมาตรวจสอบมาอะไรเงี้ยคือทำให้เป็นเรื่องอะว่ามันเป็นอารยธรรมของมันเป็นอารยธรรมของมันแล้วเราแม่งก็ ยอมให้มันเข้ามาตรวจยอมรับเอาอารยธรรมของมันน่ะ ว่ามันมีเขมรโบราณอยู่จริงมันไม่มีกษัตริย์สักคนหนึ่ง ไม่มีประเทศเขมรโบราณอยู่ในแผนที่โลกทั้งในอดีตและปัจจุบันกษัตริย์มันก็ไม่มี กัมพูชาเนี่ยมันเป็นเมืองนะเป็นจังหวัดของสยามเดิมนะก่อนที่จะแยกออกไปกษัตริย์สยามไม่ได้สถาปนากษัตริย์เขมรนะ แล้วก็ไม่ได้สถาปนากษัตริย์กัมพูชานะ แม้แต่เราจะโดนบีบให้กัมพูชาเป็นประเทศเกิดใหม่ก็ตามแยกออกไปจากสยามกัมโพชอาณาจักรกัมโพช นะ ร.5 ท่านพระราชทานฉัตร5ชั้นตามแบบประเพณีราชนิยมแบบเดิมก็คือในฐานะเจ้าเมืองนะฉัตร5ชั้นน่ะให้นโรดมอ่ะ5ชั้นนะในฐานะ เจ้าเมืองนะ ไปอ่านดู ฉัตร5ชั้นน้อยกว่าเชื้อพระวงศ์อีก มีฐานะเป็นแค่เจ้าเมืองของสยามนโรดมอ่ะนะไม่ใช่เป็นประเทศกัมพูชาเราไม่ได้ ให้เขาไปเป็นกษัตริย์เราให้เป็นในตำแหน่งเดิมก็คือเจ้าเมืองพวกสยาม รวมถึงพระองค์ดงพระองค์ด้วงอะไรนั่นนะไอ้พวกนี้ เป็นเจ้าเมืองทั้งนั้นนะชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นสยามนะไปอ่านดู ไม่ได้ชื่อแบบเขมรเขมรเป็นวรรณทาสไม่ได้เป็นวรรณะปกครอง จงรู้ไว้ไม่มีกษัตริย์และไม่มีเคยมีประเทศ ไม่มีตัวอักษรใช้เพราะเป็นทาสนะ อย่างทาสในบ้านเราเนี่ยสมัยร.7 ร.8 อย่างเงี้ย บาง เป็นคนไทยแท้ๆยังอ่านหนังสือไม่ออกก็เยอะแยะไปถูกไหมและระดับทาสมันจะไปอ่านหนังสือออกไหมถ้าเราดูหนังเรื่อง โบราณน่ะที่มีคุณหลวงมีทาสเยอะแยะคุณคิดว่าทาสมันจะอ่านหนังสือออกไหมอ่านไม่ออกหรอกนะ มีหน้าที่อะไรก็ทำไปอยู่หุงข้าวหุงแกงปีนต้นไม้ทำนาก็ว่าไปนะเขมรก็เหมือนกันอยู่ในสถานะเดียวกันนะ เป็นทาสท่านวัดชัยพิพัฒน์ครับสวัสดีครับ นะ เกิดถ้ามีใครเนี่ยก็เขียนมาแล้วผมอ่านไม่ออกขนาดชื่อตัวใหญ่ๆผมยังอ่านไม่ออกเลยก็ต้องขออภัยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันกันแล้วกันเราเริ่มนำพิสูจน์เลยตั้งแต่ประตูเมืองเข้าไปเลย นะเราจะได้รู้ว่าเราจะมีวิธีมองและเรามีวิธีพิสูจน์อย่างไรลูกหลานในอนาคตถ้ามองเห็นวิดีโอคลิปนี้อยู่ก็เขาจะได้เข้าใจว่าเรานำพิสูจน์ด้วยอะไรนะโอเคเราเข้าไปดูกัน แล้วก็เรื่องราวต่างๆนะฟังมัคคุเทศก์ไปกันแล้วกันแต่ถ้าเขาพูดถึงเขมร ให้รู้เลยนั่นคือสยามไม่ใช่เขมร เพราะเรานำพิสูจน์สยาม
การเดินทางกันที่ประตูชัยทางด้านทิศตะวันออกซึ่งเป็นหนึ่งใน5 ประตูของเมืองนครธม
ดูไปพร้อมๆกันนี่แหละ ผมก็จะดูไปด้วย เห็นอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็จะหยุดให้ เอาให้ชดๆ
นัครธมหรือเอกสารไทยมักเรียกว่าเมืองอินทปัตเป็นเมืองที่พระเจ้าชัยวรมันที่
เมืองอินทปัตเห็นไหมภาษาไทยไหมอินทปัตเนี่ย ก่อนที่จะสร้างเป็นเมืองนครวัดนครธรรมเนี่ยครับมันชื่อเมืองอินทปัตนะ ถ้าเราดูจริงๆไอ้ตรงนี้มันเป็นหัวเต่าอยู่แล้วนะ มันเป็นหัวเต่าแต่ว่าในส่วนหนึ่งมันก็ทิ้งรอยจิกไว้ให้เราเห็นอยู่ด้วยนะ มันก็จะทิ้งรอยหัวจิก แต่ถ้ามันเป็นภาพเล็กๆเนี่ยตรงนี้คือรอยหัวเต่าด้านหนึ่งมันโค้งและอีกด้านหนึ่งมันแคบนึกออกไหมมันโค้งแล้วมันแคบถ้าสังเกตดูประตูทุกๆบานน่ะของอารยธรรมสยามเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้มันขึ้นไปแล้วมันจะแคบมันจะมีทางโค้งแล้วมันจะแคบคือโค้งมันไม่สมดุลกันนะ แต่ถ้าเรามองในส่วนนี้หน้าประตูเขาเนี่ยเราก็สามารถวิเคราะห์ได้แล้วว่ามันเป็นอารยธรรมสยามในช่วงตรงนี้นะ ในระหว่างช่วงตรงนี้เราเห็นแล้วเราสามารถนำพิสูจน์ได้ นะ เนี่ยมันจะมีเส้นขนานกันอยู่นะเห็นไหม มันจะมีแนวเส้นขนานกันอยู่ แล้วเวลาลงมันก็จะลงมุบเลยเนี่ย มันจะขนานกันอยู่เป๊ะๆอ่ะ ประมาณนี้ นะแล้วมันก็จะไล่ไล่ไล่กันไปเรื่อยๆนะไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็ ปรากฏเป็นพวก ฟันเขี้ยวฉลามก็ได้นะผมก็เพิ่งมองนี่แหละโอเคมันเป็นเขี้ยวฉลามก็ได้เห็นไหม มันเป็นเขี้ยวฉลามลงมาก็ได้ นะเพราะว่ามันแตกแบบเขี้ยวฉลาม เป็นอารยธรรมสยามที่เขาสร้างเอาไว้นะ หรือว่าเราจะมองในระนาบเดียวกันก่อนก็ได้ผมจะได้ไม่ต้องปรับไอ้นี่มากเห็นไหม มันมีตัวอักษรที่มันโค้ง หงายท้องอยู่อ่ะเนี่ยรอยจิกมันมาทางเนี้ย นะ มันโค้งอยู่แสดงว่าอารยธรรมเหล่านี้ประตูอันเนี้ยมันพวกสยามก็สร้างไว้อ่ะมันไม่ใช่เป็นพวกเขมรอ่ะเพราะตัวอักษรนี้มันเป็นตัวอักษรสยามนะ มันเป็นพวกสยามเขาสร้างไว้นะ ถ้าเขมรมันสร้างไว้มันจะเอาตัวอักษรไทยไปใส่ไว้ทำมะเขืออะไรถูกว่า เราไม่ได้พูดหยาบนะว่ามึงจะเอาตัวอักษรสยามไปเป็นโครงสร้าง อารยธรรม ทำไม อันนี้ก็ใช่ เห็นไหมมันบังคับไว้หมดเลย บังคับสัดส่วนบังคับพิมพ์ไว้หมดเลยเนี่ยเห็นไหมเขี้ยวฉลามยังมาปรากฏตรงนี้เลย เห็นยัง เนี่ยทั้งหมดเลยมันเข้ากันหมดเลย นะอันนี้ผมไม่ได้ปรับอะไรนะผมก็ขยายให้เพื่อนดูเมื่อกี้นี้ขยายแวบเข้ามา เขาจะทิ้งร่องรอยของการออกแบบก็ดีหรือว่า ชิ้นงานของพวกเขาไว้ก็ดี เนี่ย เขาจะทิ้งไว้แบบเนี้ย หนีด้วยเห็นไหมมันมีส่วนโค้งหนีด้วย เนี่ย นี่คือพวกอารยธรรมสยามนะไม่ใช่อารยธรรมเขมรเขมรนี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยมันเป็นทาส อยู่ในเมืองพระนครอย่างเดียวเนี่ยหัวจิกมันโผล่มาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะมีหัวจิกอันหนึ่งนะเดี๋ยวผมจับใกล้ๆก็ได้มันอยู่ใกล้ก็ง่าย นะเพื่อนๆจะได้ดูได้ชัดเจน แต่ผมอาจจะมองไม่เห็นถ้ามันเข้าใกล้ นะ เนี่ยมันจะเป็นพวกร่องรอยของสยามเขาสร้างเอาไว้ทั้งนั้นเลย เป็นสัดส่วนบังคับพิมพ์สัดส่วนบังคับพิมพ์ทั้งนั้นเวลาเรามองอ่ะ ถ้าเรามองออกอย่างเนี้ยรอยจิกใช่ไหม ลองดูมันเข้าไหมเห็นไหม รอยจิกมันก็จะเข้าไปตามนั้นของมันเห็นไหมพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมดูเส้นมันนะ รับสอดรับไอ้ตรงนี้มันอาจจะมองไม่เห็นหรอกแต่มันก็มีเส้นรับอยู่ด้านหลัง แต่รอยจิกมันเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่ไงเนี่ยแล้วมันมีเส้นรับกันหมดเลย นะ มันจะเป็นอย่างนั้นถ้าไอ้สั้นๆแบบนี้มันก็เป็นพวกเขี้ยวฉลามพวก เล็กๆเนี่ย มันเข้ามาให้เห็นไหม นี่เป็นรอยพวกเขี้ยวฉลามเขาปรากฏให้เราเห็น เพราะว่ามันเป็นอารยธรรมสยามไง ผมว่าในอนาคตเนี่ยมันต้องเปลี่ยนวิธี มองกันใหม่แล้วเห็นไหมมันมีเขี้ยวหนึ่งเขี้ยวสอง ไหมเขี้ยวสองยังมีเลยนั่นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะ มันเป็นสัดส่วนที่สยามเขาทำเพื่อให้ลูกหลานเขานำพิสูจน์ได้ ให้ผมนำพิสูจน์ให้คนไทยได้เรียนรู้ได้นะตั้งแต่ประตูและเอาง่ายๆกันแล้วกัน ตั้งแต่ประตูเนี่ยมันก็โดนแล้ว นะ หรือจะเป็นหน้าพระเจ้าชัยวรมันที่7 นี่เห็นไหม พวกเนี่ยพวกโค้งๆเนี่ยพวกโค้งๆที่เป็นหน้าเขาเนี่ย นะอันนี้เป็นส่วนที่จมูกใต้จมูกนะ เนี่ยเป็นพวกโค้งๆโค้งๆตีโค้งกันอยู่เนี่ย อักษรสยามเป๊ะๆเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นยัง จริงๆต้องขอไปเพื่อนๆผมว่ามองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ากล้องมันจะบังแทบฉิดติดไอ้นี่เลย มันติดจอแล้วนะผมถอยไม่ได้แล้วนะ แต่ก็อยากให้เพื่อนเห็นชัดๆนะว่าสัดส่วนแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็ขึ้นรูปแบบของเขาไว้อะ เนี่ยเห็นไหมพอมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยมันเฮ้ยมันแวบมันแวบเขาเรียกว่ามันแวบเห็นไหม มันแวบ แสดงว่ามันลิงก์กันได้มันหากันได้ นะ มันจะทิ้งร่องรอยทั้งหมดอะให้เราเห็นง่ายๆเยอะแยะไปหมดเลยสัดส่วนบังคับพิมพ์ไม่ว่าจะ มันอยู่ตรงไหนตรงไหนเงี้ยถ้าเราอ่านลายออกนะเราก็จะมองเห็นว่าอ๋อมันอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อะไรแบบเนี้ยมันแทบจะเห็นไหมเป็นแบบเดียวกันหมดเลยเลี้ยวกูเลี้ยวด้วยเห็นไหม เลี้ยวกูเลี้ยวด้วย เนี่ยผมก็จับโดยที่ผมเห็นไง ผมจับเพราะผมเห็นผมก็จับไปตามที่ผมเห็นแค่นั้นแหละ เนี่ย หรือว่าเราตรงมาเนี่ยไหมชะโงก มีรอยชะโงกมีรอยชะโงก นี่ไง เห็นยัง เนี่ยเขาทิ้งร่องรอยไว้ให้เราอะศึกษามันไม่ใช่อารยธรรมเขมรนะ อย่าไปตีเข้าเขมรล่ะเนี่ยเสียหายเลยถ้าตีเข้าเขมรน่ะ จะบอกไม่เสียหายอย่างเดียวมันชี้หาเลยนะ ทั้งนั้นแหละที่ผมชี้เนี่ยมันใช่หมดเลยนะ มันใช่หมดเลย เห็นไหมแต่ดูไอ้รอยแตกแบบนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยไอ้รอยแตกแบบเนี้ย ดูดิ เนี่ยยังไม่เข้าเลยเราก็รู้แล้วมันรอยแบบเดียวกันเนี่ย มันเป็นรอยแบบเดียวกันเลยนะ แต่อย่างที่บอกผมมองไม่เห็นนะต้องขออภัยโอเคประมาณแบบนี้ เห็นไหมดูดิรอยแตกข้างบนนั่นน่ะมันรับกับรอยทั้งหมดเลย และข้างล่างก็มีกระเดื่องมี ไอ้ วงพระจันทร์รับอยู่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมันพอดีเป๊ะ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 หมดเลย 100% นะ เนี่ย มันเป็นของสยามพวกนี้พวกสยามเขาสร้างไว้ โอเค มันทุกอนูอ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงนะมันทุกอนูแม้แต่ข้างบนข้างล่างหรือว่าไอแนวสอบโค้งของอันนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย การทิ้งโค้งของตัวนอกตัวในตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะ นะเนี่ยมันพอดีเลยอ่ะ ตรงนี้มันขาดหายไปถูกไหมตรงนี้มันขาดหายไปแต่ว่า ส่วนอื่นนะมันพอดีหมดเลยนะแล้วมันก็ไหลใช่ไหม นี่มันก็ไหลมันนี่เห็นไหมรอยจิกมันมารับอยู่ตรงนี้ ดูดีๆนั่นน่ะ นะ สอนให้ทุกคนได้แชร์ได้เรียนรู้แล้วก็ภูมิใจนะ อย่าด่าผมเลยนะเพราะว่าถ้าเห็นว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะแสดงว่าผมพูดถูกแล้วนะ ทุกคำพูดที่ผมอธิบายแล้วก็ทำให้ดูเนี่ย นะผมถูกแล้วเนี่ยรอยจิกมันเปล่าข้างบนตรงนั้นนะ เป็นลักษณะรอยจิกที่ขึ้นลายนะ มันจะเป็นการจิกที่เขาเลี้ยงลายเอาไว้นั่นน่ะ เห็นป่ะมัน ไปข้างหลังมันด้วยเห็นไหม ข้างหลังมันถูกกำหนดสัดส่วนไว้นั่นน่ะให้ไปบังคับ นะไม่ให้เกินจากนั้น นะอันนี้ก็ใช่นี่ก็ไล่ลายมาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ไล่ลายของเขามาเรื่อยๆเนี่ยสยามเขาก็ทิ้งร่องรอยแบบนี้มาให้เราเรื่อยเลยเห็นไหม ไล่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 จนมันเป็นรูปอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไม่คุ้นเคย นะ นี่ก็เหมือนกันเนี่ยไอ้พวกเนี้ย โอเคถัดไปเราไปฟังเขาแล้วเราจะได้ความรู้นะ เราฟังมัคคุเทศก์ท่านอธิบาย
ครองราชย์ระหว่างปีพุทธศักราช 1724 ถึง 1761 กำแพงเมืองนครธมทั้ง 4 ด้านก่อด้วยศิลาแลงสูงราว 7 เมตร ยาว 3 กิโลเมตร ล้อมรอบด้วยคูน้ำกว้าง 80 เมตร มีสะพานหินขนาดใหญ่สร้างขึ้นข้ามคูน้ำเพื่อไปยังประตูเมือง สองข้างของสะพานมีรูปประติ
เนี่ยสองข้างของประติมากรรมก็สองข้างของสะพานมีรูปประติมากรรมนะเวลาเราไปดูซากอารยธรรมพวกนี้เนี่ย ให้เพื่อนๆดูนะมันจะทิ้งร่องรอย ของอารยะให้เราเห็นน่ะทั้งนั้นเลยอย่างเนี้ยมันเป็นพวกของรอยจิกที่มัน องศามันเห็นไหม มันเป็นรอยจิกที่เขาทิ้งไว้ให้เราเห็นนะ อันนี้ไม่มีการซ่อมแซมใหม่นะ เนี่ย รอยจิกที่เขาทิ้งให้เราเห็นเห็นไหม นั่นน่ะไอ้ที่มีข้างบนนั่นน่ะ นี่ไง นั่นน่ะสัดส่วนบังคับพิมพ์มันอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะ เห็นยัง นะมีคนก็บอกว่ามันเป๊ะๆเลยนะมันเป๊ะๆเลย มันเป็นลักษณะของการหนีนะหรือเนี่ยโค้งให้ เห็นไหม นั่นน่ะ เนี่ยเข้าไปแล้ว นะข้างอ่ะด้านข้างมันบังคับข้างไว้เห็นเปล่า นะ เห็นไม่เห็นไม่รู้แต่ผมก็ให้เพื่อนดูนั่นแหละแต่รู้ว่าเพื่อนเห็นตามที่ผมเห็นนั่นแหละ ส่วนใครจะคิดว่ามันใช่หรือไม่ใช่อันนั้นมันเป็นเรื่อง บุคคลนะเนี่ยอย่างเนี้ยมันมีรอยจิกในกับจิกนอกอันเนี้ยจิกใน ไอเนี้ยมันจิกนอกไม่ใช่จิกในมันของตัวในกับตัวนอกอ่ะเนี่ยมันคือตัวเนี้ย เนี่ยไอตัวนี้มันคือตัวในของมันไออีกตัวหนึ่งมันตัวนอก เนี่ย เห็นไหมมันทิ้งร่องรอยพอดีกันแบบ เป๊ะๆเลยอ่ะดูหัวลักษณะหัวข้างในมันอ่ะเห็นไหม มันเป็นตัวเดียวกันเนี่ยแล้วทิ้งฟันฉลามอะไรตามเรื่องของมันน่ะนะ โอเคเนี่ยฟันฉลามมาอยู่ตรงนี้แล้วตรงแล้ว ประมาณอย่างนี้แหละ นี่คือลักษณะการทิ้งร่องรอยของชิ้นงานของพวกสยามที่เขาทำเอาไว้นะอันนี้เราเริ่มตั้งแต่สะพานเลยนะ ทีนี้เนี่ยพอเราดูจริงๆอ่ะเราบางทีเราต้องมีจินตนาการนะเห็นไหมอันนี้เป็นตุ้มแล้วเนี่ย เป็นลักษณะตุ้มตุ้มมันเข้ามานี่ มันมาถึงประมาณตรงนี้ได้ไหมเราให้เราเอาตุ้มไปจับดูนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นร่องรอยที่มัน นั่นไง เนี่ยเห็นไหมเลี้ยวตามหมดเลยลายเส้นมันเลี้ยวตามหมดเลยเห็นไหมเป็นตุ้ม เห็นไหมไอ้นี่ก็หมุนตามเนี่ยลายเส้นหนีตามเลยอ่ะเห็นไหม วันหลัง เราไปดูซากอารยธรรมแล้วเราจะได้ภูมิใจว่าเฮ้ยนี่มันอารยธรรมของสยามนี่ไงลายเส้นอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมมึงนี่มีตุ้มมีอะไรอย่างเงี้ย พวกท่านจะได้อธิบายแบบผมอธิบายได้นะ มันคือความสง่างามของความรู้ที่บรรพบุรุษเราได้ทิ้งไว้ให้เราไว้นะ การโค้งสอบเนี่ยเห็นไหมรอยจิกมันอยู่ประมาณตรงนี้ คือมันถัดลงมาไงมันจะถัดเป็นถัดลงมา เนี่ยเห็นไหม ผมไม่ได้ข้างชาตินะผมไม่ได้ นะเนี่ยดูรอยลับ ข้างในมันลับหมดเลยเห็นไหม เนี่ยแบ่งตรงนี้ให้ด้วยเนี่ยแบ่ง เห็นฟันฉลามไหมอ๋อฟันฉลามอยู่ตรงนี้โทษที นี่ฟันฉลามมันอยู่ตรงนี้นี่ฟันฉลามไอ้เขี้ยวฉลามนี่ โอเคตรงนี้อยู่ตรงนี้พอดีแล้ว เห็นไหม นี่ไง ประมาณนี้ เนี่ยก็คือลายเส้นทั้งหมดเนี่ยให้เพื่อนๆดูว่าลายเส้นทั้งหมดเนี่ย จนเข้าประตูเมืองไปนั่นน่ะนำพิสูจน์ได้ทุกทั้งหมดเลยนะ เราจะสามารถนำพิสูจน์ได้ ทุกอนูอ่ะผมจะบอกว่าผมนำพิสูจน์ได้ทุกอนูว่าแล้วยืนยันได้ว่านี่มันสยามเป็นคน สร้างไว้นะ โอเคผ่านไปนะเราก็รู้แล้วกันว่าเรานำพิสูจน์ซากอารยธรรมในเมืองนครวัด นครธรรมได้ทั้งหมด
กรรมเทวดาและอสูรกำลังยื้อยุดฉุดดึงพญานาคเพื่อกวนเกษียรสมุทร
แต่ตรงนี้ก็คือ เมืองที่ไทยเจ็ดออกแบบใหม่หมดเลยเอา แนวคิดเรื่องของการโกนเกษตรสมุทรมาเป็นสะพานด้านซ้ายเทวดาด้านขวาอสูรซ้ายขวานี่มันเหมือนกับการที่ตรงนี้ คือศูนย์กลางมันท้า
เนี่ย บางทีไลเคนมันก็หนีให้เราเห็นไหมในระหว่างที่ผู้อธิบายเนี่ยเราก็เจอไลเคน ที่มันหนีนะ เห็นไหมมันหนี แต่มันหนีไม่หมดไงเขาเรียกว่า แต่ว่ามันเป็นในลักษณะที่ เนี่ยดูรอยนี้เนี่ยที่ทิ้งรอยไปที่ข้างนู้นอ่ะ ไอ้ตรงนี้มันพอดีดูที่มันทิ้งรอยไปข้างนู้นเห็นไหม มันไปกระทำต่อด้านนู้นรอยจิกมันทะลุไปอยู่นู่นเห็นไหมไปอยู่อีกส่วนหนึ่ง มันพอดีเปี้ยเลยมันไม่ใช่ว่ามันแหม น่าจะใช่ไว้สมชาย มันไม่ใช่น่าจะใช่มันใช่เลยนะ นั่นแหละตามที่ผมเห็นเนี่ยแหละ เนี่ยอย่างมือไม้ที่ขาดหรืออะไรเนี่ยมันก็ทิ้งโค้งให้เราเห็นอยู่ เนี่ยหรืออย่างเนี้ยมันก็ทิ้งโค้งรอยจิกให้เราเห็นอยู่ ไอ้นั่นมันก็ขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมี หัวเต่าอยู่ตรงนี้เห็นไหมหัวเต่าอ่ะ ไอ้ไลเคนเนี่ยมันเป็นก็เป็นหัวเต่าไอ้ตรงนี้ก็เป็นหัวเต่าเหมือนกัน นะถ้าเราไม่ไอ้นี่ เนี่ยไลเคนตรงนี้มันเป็นหัวเต่าอยู่เห็นไหมหัวเต่า มันเงยขึ้นไปทางนู้นตรงนี้มันมีรอยจิกเนี่ยรอยจิกเนี่ย รอยจิกมันจิกลงมานะ เนี่ยถ้าเรามองดีๆเราจะเห็นว่ามันมีรอยจิกอยู่ เนี่ยเห็นไหม มันมีรอยจิกมันมีรอยจิกไล่ลงมาอยู่นะ และตรงนี้ก็จะเป็นหัวเต่าอย่างที่ผมอธิบายไว้เมื่อกี้เนี่ย มันมีตัวบวกเป็นหัวเต่าบวกอยู่นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหัวเต่ากับหัวมันมาเหมือนกัน เนี่ย เห็นป่ะพอดีเป๊ะเลยเนี่ยมีรอยขาดเส้นหนึ่งด้วยนั่นนะรอยแหลมแหลมมาเคี่ยวมันนะ เห็นไหม เนี่ยอารยธรรมสยามเขาทำไว้แบบนี้ เห็นหมดนั่นแหละผมนำพิสูจน์ได้ทุกอนูเนื้อนั่นแหละ
รี ท่านให้ตรงนี้เป็นภูเขาและเนี่ยการถูกชัดทั้งสี่ด้านเพื่อเป็นการโกนเกษตรสมุทรนี่คือนครที่ถูกตั้งชื่อว่าชยคีรี
พยัคคีรี
ในจารึกนะครับ
ซุ้มประตู
มันเป็นชื่อแบบสยามอยู่แล้วในจารึกพยัคคีรีเนี่ยแปลออกไหมอ่ะพยัคคีรีอ่ะ พยัคฆ์อ่ะแปลว่าเสือไงใช่ไหมคีรีแปลว่าภูเขาไง มันจะเป็นอารยธรรมเขมรและเขมรมันใช้ภาษาเราที่ไหนมันถึงไปตั้งชื่อพยัคฆคีรีอะไรแบบนั้นนะ เราคงต้องฉุกคิดกันใหม่แล้วล่ะนะ อันนี้เรานำเสนอไปแล้วนะ
ทางเข้าของนครธมถูกสร้างขึ้นอย่างงดงาม ยอดบนทั้งสี่ทิศแกะสลักหินทรายเป็นรูปพระพักตร์พระโพ
เนี่ยยอดบนทั้งสี่ทิศอันนี้มันอีกด้านหนึ่งไม่ใช่อันที่เราเห็นทีแรกนะ สิ่งแรกที่เราเห็นเนี่ยก็ดูตรงริมฝีปากไว้ก็ได้ถ้าเรางงๆอ่ะ นะ ริมฝีปากที่เราเห็นเนี่ยมันมีรอยจิกง้างอยู่ข้างบนนั่นอยู่แล้วเห็นป่ะพอดีเป๊ะเลย พอดีเป๊ะเลยนะผมถึงบอกว่า กรรมวิธีในการสร้างอ่ะมันสำคัญที่สุดนะเนี่ยดูร่องรอยเนี่ยยังทิ้งแตกให้เลยเห็นไหม เนี่ยมันเป็นรอยแตกเดียวกันเลยเห็นไหมเนี่ย เขี้ยวฉลามมันพุ่งเข้าไปตรงนั้นนะ และนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยมันเป็นรอยโค้งสอบ เนี่ยเป็นรอยโค้งสอบของพวกสยามเขาทำงานชิ้นนี้เอาไว้เห็นไหม การออกแบบมันแท้ตั้งแต่เขาออกแบบแล้วนะ เขาแท้ตั้งแต่ออกแบบแล้ว สัดส่วนโดยทั่วไปก็เหมือนเดิมนะ ที่เคยนำเสนอแล้วอะนะหรือแม้แต่ว่าไอ้ซุ้มที่มันจะ กระเทาะหายหรือว่า เป็นลวดลายหรืออะไรเนี่ยมันจะมีเส้นเห็นไหมมันจะมีเส้น เนี่ย มันเป็นตัววิ่งนะ เนี่ยผมสดๆเนี่ยแหละผมเล่นสดๆบางทีผมก็ขี้เกียจนะเพราะผมจำไม่ได้หรอกถ้ามันไม่ใช่ผมก็จะไปรู้ได้ไงว่าวันอันนั้นผมเคยพูดตรงนี้ตรงนั้น แต่ว่าอะไรถ้ามันเป็นความจริงเนี่ยผมก็จะนำพิสูจน์แบบนี้ว่าไอ้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละอะไรประมาณนี้นะตรงนี้ก็ใช่ตรงนี้ก็ใช่อะไรแบบนี้นะ ขอให้เพื่อนๆเข้าใจ ที่ย้ำๆซ้ำๆเนี่ยเพื่อจะให้เราได้ภูมิใจในบรรพบุรุษของเรานะ เนี่ยไอตัวพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมเป๊ะเลยเห็นไหม เป๊ะเลยนะ